ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ จากบ้านดอนยานางอำเภอ อำเภอยังกระพอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาอุดหนุนเครื่องยนต์หนึ่งหนึ่งห้าห้า New Part นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Golden Bow หนึ่งห้าห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้ ไปพร้อมกับโครงตรานก เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง Max นะคะ บังโคลนห่อเรือ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อใบห้าวงสามสิบนะคะ บังโคลนเหลือง แบบนี้เลย ส่วนตัวโครงตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ร้านเราก็ติดตั้งนะคะ ถ้ารับเป็นเซตเป็นชุดแบบนี้เราติดตั้งให้ด้วยนะคะ มีวิน มีสายพาน มี น้ำมันเครื่องนะคะ ถ้ารับเป็นเซตก็จะได้พิเศษหน่อยนะคะ จะมีวินให้ด้วยเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นี่ติดตั้งแล้วก็ ทดสอบระบบนะคะ บรรยากาศร้านสมคิดการค้า จ้ะ ติดตั้งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แกะกล่องใหม่ Golden Bow นะคะ ประกันหนึ่งปีค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow โครงตรานกก็จะมี สกีกระบองนะคะ ตัวตัวนี้นะคะ ตัวสีดำนะคะ สกีกระบองนะคะ แล้วก็มีกันฝุ่นให้หนึ่งคู่ สลักสองตัวค่ะ สำหรับโครงตรานกก็มีน้ำมันเกียร์ ถ้ารับเป็นเซตเป็นชุดแบบนี้ก็มีสายพานติดตั้งให้ด้วยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโครงตานกแล้วก็เครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ เดี๋ยวไปดู โครงตานกรุ่นต่างๆ ตัวนี้จะเป็น โครงนก เอ็น ที หนึ่งหก หางยาวค่ะ ราคาที่อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท เป็นราคามารับเองหน้าร้านนะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาท อ๋อ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง ตัวนี้ขออภัยค่ะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท อ๋อ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะคะ เป็น หนึ่งสี่หนึ่ง ล้อใบหกค่ะ วงยี่สิบเจ็ด ขออภัยลูกค้านะคะ บอกราคาผิดเมื่อกี้ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นนกหนึ่งหกนะคะ นกหนึ่งหกตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ นี่ถูกแล้วนะคะ จะเป็นนกหนึ่งหกหางยาวแบบนี้เลย หนึ่งหกหางยาว หางจะยาวกว่า หนึ่งสี่หนึ่ง นะคะ ถ้าเป็นส่วนของ Golden Bow ก็จะมี Golden Bow รุ่นต่างๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโชว์ไว้ให้หน้าร้านนะคะ แท่นพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ของ รถ เดินตามรถย่ำนานะคะ เรามีครบเลยนะคะ แท่นรุ่น ห้า นิ้ว หก นิ้วค่ะ มีสั้นมียาว มีข้อต่อล้อนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ โฉม อี ที ค่ะ ที่โชว์ไว้หน้าร้านนะคะ ส่วนตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้เป็น Golden Bow หนึ่งสี่ศูนย์ โฉม King Kong ถ้า King Kong แบบนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นโฉม New Part แบบนี้นะคะ โฉม New Part แบบนี้ถ้าเป็น หนึ่งสี่ศูนย์ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งห้าห้า นะคะ แบบตัวที่ลูกค้าสั่งประกอบนั้นก็จะราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ Golden Bow เนี่ย เอ่อ ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow หากลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามา สอบถามได้ที่หน้าร้านนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด นะคะ โครงตานก ปัจจุบันรุ่นตานกเนี่ยจะทำเป็น วง สามสิบ นะคะ ถ้าเป็นนก หนึ่งหก นี่จะทำเป็นใบห้าวง สามสิบ เป็นขนาดเดียวเลยค่ะ ถ้าเป็น หนึ่งสี่หนึ่ง ก็ยังมีใบห้าแล้วก็ใบหกให้ลูกค้าเลือกนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัวนั้นก็ประกอบกำลังจะเสร็จแล้วค่ะ บรรยากาศร้านสมคิดขอบคุณลูกค้าจากบ้านดอนยานาง อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาอุดหนุนเป็นคันที่สองแล้วนะคะ ตัวนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ